ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ ร้านขายของฝาก ทางอำเภอบุรีรัมย์เอ่อจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ น่าจะเป็นอำเภอนางรอง เชื่อมมา ผมจะให้ดูของที่ชาวบ้านขาย แต่ก็คล้ายๆกันเกือบทั้งหมด น้องวัวต้มดักแด้ข่าตะไคร้ อ่ะจะให้ดูนะครับ ดูไปเรื่อย
อะไรจ้า
ๆ
ให้ดูนี่เด้อ
แม่ค้าเขาก็ชวนซื้อ
ดูเลย ขายเลยจ้า
<laughs>
ก็มีอะไรเด้อ
ก็ อันนี้ข้าวครับ ข้าวไรเบอร์รี่ เหนียวดำเจ็ดร้อย ส่วนมากก็จะขายคล้ายๆกันเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับไปเรื่อยๆ เพราะยาวยาวเยอะมาก แต่ก็ บางช่วงก็ไม่มีรถจอดเลย มันเป็นทางผ่านนะครับเป็นขายของฝากนะ บางทีเขาก็รถจอดเยอะเดี๋ยวผมจะให้ดู ดูไปเรื่อยๆนะครับแม่ค้าก็ยังมีประเภท บ่จอยกับจอยกับบ่จอยครับ ดูนะครับ จะให้ชมแต่ละร้านที่เขาขาย บางร้านก็หยุด ก็จะขายคล้ายๆกัน กบก็มี อันนี้เป็นไส้กรอก
นี่จ้าดูได้นะจ๊ะ
แม่ค้าก็ชวนดู <laughs> ครับ
ได้นะ
ถ้าใคร
หลายอย่าง
มาดูคลิปก็ดูนะครับร้านร้านไหนนะซื้ออันนี้หมาน้อยแมว <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูจนสุดเลยนะครับจะให้ดู ว่ามันเยอะ <laughs> เยอะขนาดไหน
ก่อนได้นะจ๊ะ
เขาบอกว่าดูก่อนได้ไม่ซื้อก็ได้ <laughs> ถามก็ได้เหมือนกัน
ถามได้นะคะ จ้าถามได้จ้ะ
<laughs>
ไม่ซื้อไม่เป็นไรจ้าถาม
ไม่ง่าย เจอแม่ค้าใจดีนะครับ
จ้าถามได้
ไม่ซื้อไม่เป็นไรถามได้ครับ
มีหลายอย่างเลยจ้ะมันเทียนอะไรกันไหนเป็นมันเทียน
<laughs> อันนี้คืออะไร
มันเทียนจ้ะคุณพี่
มันอะไรนะ
มันเทียนจ้ะเป็นมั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 นเทียนที่เขาเอาไปบวชเอาไปต้มได้
อ๋อครับผมผมไม่รู้ไงเห็นมันวางขายเยอะ
จ้ะ จ้ะ ถามได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
จ้ะเอาไปบวชจังอร่อยเนี่ยเหนียวนึบเลยแต่ก็ไป
เออไม่เคยกินหรอกครับก็มาเห็นอยู่แถบนี้กับทางเขมรนั่นแหละ
หนึ่ง โนจ้ะ
<laughs> ครับ น้องก็บอกมันเทียนครับผมก็ไม่กล้าถามเขาเห็นหลายเจ้าเนาะ
ดูได้
<laughs> ขอถ่ายคลิปครับแม่ค้า
นะ
อืม เผื่อคนมีคนหลงมา
สนใจแล้วก็ถามได้จ้ามีเห็ดก็มีนะคะคุณ
อันนี้ก็เห็ดตะไคร้อะเนี่ย
จ้าเห็ดตะไคร้จ้า
ทำไมมันหลอกดอกเล็กแท้
ถ้าเป็นตุ่มน้อยๆจ้าไปพัดเพชรน่ะจะอร่อยจ้ะ
อันอันนี้อันนี้เห็ดไข่ครับแต่ดอกดอกเล็กมากครับแต่อันนี้ปกติฮะ
ใช่ไปพัดเพชรน่ะอร่อยค่ะคุณแต่ตัวเนี้ย ดอกบานดอกใหญ่ ถุงละร้อยค่ะคุณอันนี้ห้าสิบอันนี้ถุงละร้อยค่ะ
อืมครับ ดอกเล็กดอกเล็ก
จ้า ดอกเล็กล่ะไปพัดเพชรอร่อย
ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นครับดอกเล็กไม่ค่อยเห็นนะ
เป็นยังไงดอกใหญ่ๆก็มีเขามีทุกขนาด
เห็นแต่ดอกใหญ่ <laughs> อันนี้ผมจะพาดู แหนมเนืองหม่ำอ้าวมีลูกแมวหลายเจ้าแท้ เนี่ยดูครับ
เอาอะไรค่ะ
อ่า <laughs>
กำลังดูค่ะ
ถ่ายคลิปครับ ขายของฝากริม อันนี้อำเภอนางรองเนาะ
นะ
อำเภออะไรนะ
นองจ้ะ
นางรองยังยังนางรองอยู่ครับถูกแล้วผมบอกนางรอง ถ้าขาเข้ากรุงเทพก็ออกจากนางรองมาก็ดูดูครับ เป็นของฝากของชาวบ้านนะ ก็รถผ่านเยอะขนาดนี้ก็คงขายดีอยู่ครับต่อนะครับ ดูร้านนี้ แต่ละเจ้าเขาก็ ขายแล้วแต่ จังหวะลูกค้าเข้า <laughs> ถ่ายคลิปครับ
ได้เลยดูก่อนได้เลยจ้า
หาถ่ายคลิป ทำ YouTube ครับ ไลฟ์เพื่อไปลงไปลงไปลง YouTube ร้านขายของฝาก ริมถนน อำเภอนางรอง ขาเข้ากรุงเทพ
อะไรคะ
เดินดูครับแม่ค้าเดินดู เห็ดแห้งเขียดแห้ง ถ้าเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งก็ขายได้ มีหน่อไม้เจ้าเดียว ส่วนมากก็จะเป็นแม่แม่เยอะครับ <laughs> มาแอบถ่ายคลิป
จ้า มีหลายอย่างจ้า
<laughs> ของฝากครับ ปลาส้มไร้ก้างเห็ดผึ้งขมจิ้งหรีดไข่นกหนู ดูครับ นะครับเขาบอกทำได้ทำได้ อันนี้เห็ดครับ ได้เห็ดไข่ โอ้ยาวมากใหญ่ รู้สึกว่าจะเยอะกว่าเมื่อก่อนนี้เยอะ <laughs> อันนี้เขาขายหม่ำ ส่วนมากจะขายคล้ายๆกันแล้วแต่จังหวะลูกค้าเข้าได้ตรงไหน นี่ก็บอก เสาวรส ใกล้ใกล้สุดแล้วนะครับ ใกล้สุดแล้ว อันนี้ เดี๋ยวก็คงจะจบคลิป เพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่า จะให้ดู ดูร้านค้าว่า เป็นร้านขายของฝากของ มีริมทางที่อำเภอนางรองนะ ใหญ่ เยอะเยอะ ก็ดู เส้นนางรอง รถก็วิ่งเร็วมาก รถก็วิ่งเร็วมากตอนนี้อันนี้จะเดินแบบแป๊บเลย มองครั้งนี้ถ่ายสวยกว่าด้านขากลับ <laughs> ดูดูสวยกว่าตอนขากลับ เดินกลับมา เนี่ย ที่เห็นไส้กรอก ลอยเป็นพวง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  <laughs> ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ YouTube ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว YouTube ครับ พาเที่ยว <laughs> กดแสนอยู่ตลอด <laughs> เนี่ยจับง่ายๆ ให้ ให้ดูแบบลวกๆนะครับ แบบเดินผ่าน เดินไปเดินมา เนี่ยเมื่อก่อนมีหอมมันนี้เยอะครับ มันก็แปลก วันนี้ไม่เห็น ไม่ใช่ฤดูหอม ถ้าหอมกระเทียมก็คงจะขายเต็มอยู่ ใกล้สิ้นสุดแล้วนะครับ
เดินไปทางไหนมาเนี่ย
ไปสุดเลย ไปลง YouTube ครับ <laughs> ก็เลยถ่าย ข้างหน้าเขายังมีต่ออยู่นะครับ ไม่ไม่ได้หมดแค่นี้ ก็เยอะเยอะเยอะ เป็นร้านขายของฝากของที่ระลึกข้างทาง